สวัสดีค่ะเด็กๆเอ่อสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายหน่วยต่อนะคะ ในข้อห้าในเรื่องของสารละลาย มาดูโจทย์กันก่อนนะคะว่าเขาบอกว่าโฟมเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่ไม่ละลายน้ำโฟมไม่ละลายน้ำเมื่อแต่เมื่อสัมผัสกับทินเนอร์ หนึ่งคือไม่ละลายน้ำแต่เมื่อสัมผัสกับทินเนอร์ น้ำมันหอมระเหย หรือน้ำมันที่ร้อนน้ำมันที่ร้อนจากของทอดที่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆโฟมจะเกิดการละลายอ่ะดูสิจากข้อมูลที่ให้มาก็คือหนึ่งไม่ละลายน้ำแต่มันจะละลายเมื่อมันสัมผัสกับทินเนอร์น้ำมันหอมระเหยหรือน้ำมันที่ร้อน จากของทอดที่เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆ สามารถสังเกตการยุบตัวของโฟมเกิดรูขึ้นจากข้อความข้างบนปัจจัยที่ส่งผลต่อการละลายของโฟมก็คืออะไรล่ะละลายน้ำไม่ละลายในไม่ละลายในน้ำแต่ละลายในพวกทินเนอร์แสดงว่าชนิดของตัวละลายตัวทำละลายชนิดของตัวทำละลายต้องมีผล ชนิดของตัวละลายไม่เกี่ยวชนิดของตัวทำละลายเกี่ยวอ่ะโอเคชนิดของตัวละลายไม่เกี่ยว ชนิดตัวละลายไม่เกี่ยว อ่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นกับอะไรเราบอกว่าน้ำมันที่มันร้อนแสดงว่ามีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คำว่าร้อนก็คืออุณหภูมิ นะคะร้อนก็คืออุณหภูมิเพราะฉะนั้นก็ตอบขอไข่นะคะตอบขอไข่ ข้อต่อมา ข้อต่อมาข้อหกนะคะคำถามบอกว่าถ้ามีโซเดียมคอถ้ามีโซเดียมไนเตรตเก้าสิบเอ็ดกรัมและน้ำสี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรสามารถเตรียมสารละลายโซเดียมไนเตรตเข้มข้นร้อยละยี่สิบเจ็ด ความเข้มข้นร้อยละยี่สิบเจ็ดโดยมวลต่อปริมาตรจำนวนสามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรได้หรือไม่มีโซเดียมไนเตรตอยู่เท่าไหร่ต้องดูก่อนมีอยู่ของที่มีอยู่คือมีอยู่เก้าสิบเอ็ดเขาถามว่าจะสามารถเตรียมสารละลายโซเดียมไนเตรตเข้มข้นร้อยละยี่สิบเจ็ดจำนวนสามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรได้หรือไม่อ่ะคีย์หลักอันนี้นะก็คือเขาให้มาว่า ถ้าเราจะต้องเตรียมสารละลายที่ความเข้มข้นให้ความเข้มข้นมาจำนวนสารละลายให้มาต้องใช้โซเดียมไนเตรตเท่าไหร่หาตรงนี้มาก่อนแล้วค่อยไปเทียบกับของที่เขาให้มาวิธีการคิดนะอ่ะร้อยละยี่สิบเจ็ดคิดยังไงครูบอกแล้วนะค่าหา ตัว ทำละลาย เอ่อ โทษ ถ้าหาตัว ถ้าหาตัวถูกละลาย จะเท่ากับร้อยละ คูณด้วยจำนวนสารละลาย เพราะฉะนั้นร้อยละเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยจำนวน สามร้อยห้าสิบ อ่า แล้วก็คูณไปนะคะ อ่า อันนี้เอา สอง นะ เอา ห้า หาร ห้า สอง สิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า อ่า เสร็จแล้วก็ อ่ะ เอาไปดูนะคะ เอ่อ คูณกันได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ไม่คิดเอง ไม่คิดเองนะ ให้ ให้ คิดไว้แล้ว <laughs> ครูคิดไว้แล้ว ก็นะคะ จะได้ทั้งหมด เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จุดห้า กรัม นี่คือ นี่คือสิ่งนะคะ สารที่ต้องใช้ในการเตรียมสารละลายโซเดียมไนเตรตนะคะ ต้องใช้ถึง เก้าสิบสี่จุดห้า กรัม แต่ในโจทย์ให้มาเท่าไหร่ เก้าสิบเอ็ด กรัม เพราะฉะนั้นเตรียมได้ไหม ต้องตอบเตรียมไม่ได้ ข้อที่เตรียมได้ก็คือผิดไปนะคะ เตรียมไม่ได้เพราะเกี่ยวกับน้ำไหม ไม่เกี่ยว ก็ต้องงองูนะคะ ไม่เพียงพอ โซเดียมไนเตรตไม่เพียงพอ นะ จึงทำไม่ได้นะคะ ข้อที่เจ็ด ถ้านักเรียนมีกลูโคส สามสิบหก กรัม สามารถเตรียมสารละลายกลูโคสร้อยละแปด โดยมวลต่อปริมาตรได้มากที่สุดจำนวนกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้ถามหาดูนะ ให้ร้อยละมา อ่ะ ร้อยละให้นะคะ ถามหาอะไร ถามหาจำนวนสารละลาย ถามหาสารละลายให้ตัวถูกละลายมา ไม่ใช่ถามหาตัวถูกละลาย เพราะฉะนั้นถ้าถามหาสารละลาย หาจำนวนสารละลายที่มากที่สุด ครูบอกแล้วว่าให้ใช้ส่วนกลับร้อยละ คูณด้วยนะคะ ตัวถูกละลาย ก็คือเขาให้ตัวเลขมา ตัวเลขที่ให้มาก็เอามาจัดการกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่า เอ่อ จากร้อยละแปดก็จะต้องเป็น จากแปดส่วนร้อยก็จะเป็นร้อยส่วนแปดคูณกับตัวเลขหนึ่งตัวที่มีอยู่ในโจทย์ก็คือสามสิบหก เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะ คิดไว้แล้ว <laughs> คิดไว้แล้วเหมือนกัน อ่ะ ไปดูซิได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ยนะ เขียนแบบยาวๆก็เขียนได้ ถ้าอยากเขียนยาวๆเขียนไป ถ้าไม่อยากเขียนยาวๆก็เขียนสั้นๆแบบครูเล็ก สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็ตอบข้อคอควาย เสร็จไปอีกหนึ่งข้อนะคะ รู้วิธีการแล้วมันมันจะง่าย ถ้าเรารู้วิธีการแล้วมันจะง่าย ข้อที่แปดนะคะ ดูว่าข้อที่แปดเขาทำอะไร ก็นำสาร ดับเบิลยู มวล เจ็ดสิบ กรัม มาละลายน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส เอ่อ มวล เจ็ดสิบ ดับเบิลยู มวล เจ็ดสิบ ละลายน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ปรากฏว่าละลายไม่หมด ไม่หมดอะ ทำให้แห้ง กรองแล้วก็ทำให้แห้ง ชั่งตะกอนที่มันละลายไม่หมดได้ สามสิบสี่ กรัม อ่ะ โอเค ใส่ไป เจ็ดสิบ เหลือ เหลือตะกอนที่ไม่ละลายอยู่ สามสิบสี่ เดี๋ยวนะ เมื่อทำให้แห้ง อ๋อ ก็คือละลายเท่านี้เมื่อทำให้แห้ง ชั่งตะกอน และชั่งตะกอนได้มวล สามสิบสี่ กรัม แสดงว่า เอ่อ มันใส่ไป เจ็ดสิบ ที่ไม่ละลายเนี่ย สามสิบสี่ แสดงว่าละลายเท่าไหร่ เราก็ต้องดูก่อนนะ ดับเบิลยู เนี่ย ที่ ยี่สิบแปด องศา ละลายได้ อยากรู้ละลายเท่าไหร่ ใส่ เจ็ดสิบ อ่า นะ ละลายไป ไม่ละลาย สามสี่ เพราะฉะนั้นก็ละลาย สาม สามหก สามหก กรัม อ่ะ โอเค เอามาทำอะไร ถ้านำสาร ดับเบิลยู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมมาละลายน้ำ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อย กรัม ที่อุณหภูมิเนี้ย การละลายจะเป็นอย่างไร ละลายหมดหรือละลายไม่หมด ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนนะว่าที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส จากที่ทำมาแล้วเนี่ย มันมีการละลายได้เท่าไหร่ต่อร้อย ต่อน้ำร้อยองศ ต่อน้ำร้อยกรัมนะคะ ก็คือหา หาความเข้มข้นร้อยละออกมาก่อน จากช่วงแรกที่เขาให้มา หาว่า เฮ้ย ความเข้มข้นของการละลายได้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น เอ่อ ความเข้มข้นร้อยละ ก็ต้องเอามวลของความเข้มข้นร้อยละ ความเข้มข้นก็จะเป็นมวลถูกละลาย หารด้วยมวลสารละลาย สลล สลล เอ่อ อยากรู้ร้อยละ คูณหนึ่งร้อยเข้าไป โอเคนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นนะ เราก็เขียนได้ สารละลาย W ละลายในน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีเอ็ม นะคะ เอ่อ ที่ละลายในน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีเอ็ม ละลายได้ สามสิบหก กรัม อ่า ถ้าเป็นน้ำ หนึ่งร้อย ซีเอ็ม ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย จะละลายได้เท่าไหร่ก็ สามสิบหก ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบสี่ กรัม อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือหาร้อยละ เพราะนั้นตรงนี้ต้องตอบว่าร้อยละ ยี่สิบสี่ ความเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ จากนั้นเราก็มาดูสิว่า เฮ้ย ไอ้เมื่อ ในเมื่อมันอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศา มีการละลายได้ ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ร้อยละ ยี่สิบสี่ เนี่ย ถ้าเราใช้ เอ่อ น้ำหนึ่ง เอ่อ น้ำห้าร้อยนะคะ ในร้อยละความเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเรา ใช้สารละลายทั้งหมด ห้าร้อย กรัม จะต้อง จะสามารถละลายสาร W ได้กี่กรัม แล้วไปเทียบกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมดูนะคะ ครูพูดอย่างนี้เข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหมคะลูกว่า อ่ะ พอเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าไอ้ตัวนี้มันคือร้อยละยี่สิบสี่ เราก็รู้สิ อ๋อ ถ้าร้อยละยี่สิบสี่มันคือยี่สิบสี่ส่วนร้อย นะ ความเข้มข้น จำนวนสารละลายที่เราจะเตรียมเตรียมเท่าไหร่ล่ะ ห้าร้อย นี่ไง อ่ะ ก็คูณกับห้าร้อยเข้าไป ก็จะได้ละว่าสารละลายที่เราต้องใช้ เราต้องใช้เท่าไหร่ เขากำหนดมาให้เราเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่คือสิ่งที่กำหนดให้ แต่เราต้องใช้เท่าไหร่ล่ะ ตัด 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 เอ่อ ได้เท่าไหร่ ห้า สี่ ยี่สิบ สอง ห้า สอง สิบ สิบสอง ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ กรัม เราใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แต่เขาให้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม อันนี้คือแบบคิดง่ายๆ คิดแบบรวดเร็ว แต่ถ้าแบบสวยๆ ประมาณนี้ สาร W มีสภาพการละลายในน้ำร้อยละยี่สิบสี่ อ่า ถ้าละลายในน้ำ ห้าร้อย กรัม ต้องมี W สาร W อยู่ก็ ยี่สิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ ห้าร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะ เพราะฉะนั้น เหลือมันละลายไม่หมด สาร W เนี่ย มันมีมวลให้เราเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถ้าใส่ลงไปในน้ำ ห้าร้อย กรัม ความสามารถในการละลายมันละลายได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือสิ เหลือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เหลือ ห้าสิบ กรัม เพราะฉะนั้นก็ตอบได้ว่า ละลายไม่หมดและเหลือสารอยู่ ห้าสิบ กรัม ค่ะ ละลายไม่หมดเหลือสาร W อยู่ ห้าสิบ กรัม อืม คิดสองขั้นตอนนะสำหรับข้อแปด ข้อที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งคือหาร้อยละการละลายได้ของการทดลองครั้งแรก ตรงเนี้ย หาร้อยละออกมาก่อนว่าเปอร์เซ็นต์การละลายได้มันเท่าไหร่ ขั้นตอนที่หนึ่ง หาร้อยละความเข้มข้นออกมา พอได้ความเข้มข้นเสร็จก็ดูสิ ที่ความเข้มข้นหรือที่ที่น้ำหนึ่งร้อยกรัมก็ได้ในที่นี้มันคือกรัมนะ ถ้าในน้ำหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมันจะ มีความสามารถในการละลายได้นะคะ ได้ ยี่สิบสี่ กรัม เราก็คิดในครั้งที่สอง เอามาคิดต่อในครั้งที่สองว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าในความเข้มข้นเลยละ ยี่สิบสี่ กรัม ความเข้มข้นเสร็จ เอาความเข้มข้นที่ได้เนี่ย ตรงนี้ ความเข้มข้นที่ได้ตรงนี้ นะ อ่า สมมติได้ A เออ ก็เอาความเข้มข้น A ร้อยละความเข้มข้น A ในสารละลายทั้งหมดเท่าไหร่ห้าร้อยกรัมก็จะเป็น A ส่วนร้อยคูณห้าร้อยนี่ไงก็จะเป็นยี่สิบสี่ส่วนร้อยคูณห้าร้อยก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมแล้วค่อยไปดูว่าเขาใส่สาร W ไปเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่เรา เอ่อความสามารถในการละลายอ่ะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลือเหลือห้าสิบกรัมข้อที่เก้าข้อสุดท้ายเลยนะเขาบอกถ้าใช้จุลสีทั้งหมดหกสิบกรัมจะสามารถเตรียมสารละลายจุลสี ที่มีความเข้มข้น และปริมาตรเท่าไรได้บ้างตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ อ่ะจุลสีที่ใช้ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่หกสิบกรัมอ่ะข้อนี้เขาให้มาเป็นช้อยอ่ะกขคงจฉ ช้อยเยอะขนาดนี้ครูแบบ มันต้องคิดทุกข้อแหละนะเวลาเราจะตอบเนี่ยแต่ว่าครูเล็กว่า วิธีที่ง่ายก็คือเอามาใส่ในตารางซะก ก ข ค ง จ ฉ อ่ะ เข้มข้นเลยละเท่าไหร่เอามาใส่ในในช่องความเข้มข้นซะอ่ะมียี่สิบ ยี่สิบสี่ สี่ ห้า ห้าสิบ สี่สิบแล้วก็ยี่สิบ ปริมาตรสารละลายจุลสีอ่ะถ้ากอไก่เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยเด็กๆเห็นไหมครูเปลี่ยนนะครูเปลี่ยนเพื่ออะไรมันดูให้มันดูง่ายนะเพราะฉะนั้นหามวลก็คือหาตัวถูกละลายก็ถ้าเรารู้ความเข้มข้นร้อยละก็เอาความเข้มข้นร้อยละคูณด้วยปริมาตรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ จะได้ค่าการคำนวณออกมาดังนี้เลย นะมันอาจจะไม่ค่อยตรงนิดนึงนะมันอาจจะไม่ค่อยตรงนิดนึง อ่า มันเลื่อนมันเลื่อน <laughs> เดี๋ยวครูขีดให้นิดนึงอ่ะนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือของก ข ค ง จ ฉ อ่ะมวลจุลสี ถ้ามีมวลจุลสีหกสิบกรัม สามารถเตรียมสารละลาย ที่มีความเข้มข้น ของข้อกอได้ไหม มีหกสิบ มีใช้จุลสีถ้าใช้จุลสีทั้งหมดหกสิบกรัม ถ้าหกสิบกรัมเตรียม สารละลายเข้มข้นเลยละยี่สิบของข้อกอได้ไหมข้อกอใช้เท่าไหร่เองใช้สามสิบมีหกสิบเพราะนั้นเตรียมได้ไหมเตรียมได้เตรียมได้อ่ากอก็เตรียมได้ นะคะ ข้อขอล่ะ เอ่อเราใช้สารละลายใช้จุลสีเนี่ยหกสิบกรัมพอดีเลยพอดีเป๊ะอันเนี้ย เตรียมได้พอดีเป๊ะเลยนะความเข้มข้นเลยละยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นข้อขอไข่เนี่ยชัวชัว ขอไข่ชัวชัวนะคะ อ่าแล้วก็ คอนะคะ ข้อคอควายคอควายเนี่ยใช้จุลสีห้าสิบสี่กรัม ใช้ห้าสิบสี่กรัมมีหกสิบใช้ห้าสิบสี่กรัมเพราะฉะนั้นก็เตรียมได้ ก็เตรียมได้คอควายก็เตรียมได้ งองูงองูเนี่ยใช้จุลสี เอ่อมวลของจุลสีหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมแต่เรามีแค่หกสิบเพราะฉะนั้น ข้ององูทำไม่ได้ งองูนี่ทำไม่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเตรียมไม่ได้นะ ส่วนจอจานจอจานใช้มวลจุลสีหกสิบกรัม พอดีเป๊ะเพราะนั้นจอจานก็ทำได้ อ่ะโอเคชอชิงใช้มวลจุลสีสี่สิบกรัมเพราะนั้นก็ก็ทำได้ ก็ทำได้ คือถ้าขึ้นอยู่กับคำถามนะถ้าเขาถามว่าเตรียม เอ่อข้อไหนได้บ้างก็จะเป็นกอไก่ขอไข่ คอควายจอจานแล้วก็ฉอชิงแต่ถ้าเขาถามว่าเตรียมได้แบบพอดีเป๊ะไม่มีเหลือไม่มีขาดเนี่ยก็จะเตรียมได้สองข้อคือขอไข่กับจอจานนะวิธีคิดก็คิดแบบนี้ อ่ะก็ ค้างไว้ให้ก่อนนะคะก็คิดว่า เด็กๆน่าจะ มันพิจารณาค่อยๆพิจารณาเวลาเขา เวลาเราอ่านคำถามเวลาเราเจอช้อยนะคะพยายามดูว่าเฮ้ยข้อมูลที่รู้รู้อะไรเขาถามอะไรเราแล้วเอาข้อมูลมาทำอะไรได้บ้างก็หวังว่าคงจะช่วยเด็กๆได้นะคะสวัสดีค่ะ